ครับผมสุจริตคุณธนกุลวงศ์ครับปัจจุบันก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัยครับ ช่วงหลังนี้เราก็ มีการอุณหภูมิร้อนมากขึ้นนะฮะค่าไฟก็มากขึ้นเดือนเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 5,000 ถึง 6-7,000 เราก็มีแนวคิดที่อยากจะลองประหยัดไฟลงนะโดยมาตรการต่างๆเกี่ยวกันก็เรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนหลายคนก็มีแนวโน้มที่อยากจะมาใช้ พลังแสงแดดนะเพื่อมาช่วยมันเราสามารถจะประหยัดไฟแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาโลกได้ด้วยในเวลาเดียวกัน ครับมาในปัจจุบันหลายคนก็คงจะใช้ไม่ใช้ YouTube ก็ใช้ในเว็บนะฮะหรือว่าในแอปพลิเคชันต่างๆซึ่งเราก็ต้องใช้เวลาในการดูว่าตั้งแต่วัสดุที่เขาใช้ระบบติดตั้งที่เขาใช้แล้วก็การบริการหลังการขายการหาข้อมูลนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะสำหรับคนที่อยากติดตั้งเพราะว่าการลงทุนเรื่องโซล่าเนี่ยเราใช้เวลา 7-8 ปีกว่าจะคืนทุนถ้าในช่วงหลังเก่าถ้าเกิดระบบที่เราติดตั้งมีปัญหาต่างๆจนใช้ไฟไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นการเสียได้ตังค์โดยปริยายเพราะฉะนั้นเราหลายๆคนก็คงจะต้องหาข้อมูลประกอบนี้แน่นอนครับ ปัจจัยหลักๆก็เป็นเรื่องของตัวการเลือกของคุณภาพระบบที่ใช้ควบคุมนะไม่ว่าจะเป็นของจีนของญี่ปุ่นของเยอรมันของอังกฤษนี่ผมคิดว่าก็มีหลายค่ายที่จะใช้อยู่นะนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการระบบการติดตั้งบริษัทที่มาติดตั้งเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ไหมแล้วก็การบริการหลังการขายเพราะฉะนั้นนี่เป็น 3-4 ปัจจัยหลักที่เป็นเกณฑ์ในการเลือกโซลาร์เซลล์ที่เราจะใช้ทุกคนนะครับ SHERA ก็มีประสบการณ์แล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องการทำเรื่องฝ้าหลังคาอยู่แล้วนะนี่ก็จะน่าจะมีส่วนทำให้เข้าใจกลไกระบบหลังคาแล้วก็การยึดติดต่างๆนะอันนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งเอานั้นที่เราสนใจคือว่าระบบ SHERA เนี่ยเสนอเป็นระบบการติดตั้งโดยไม่ใช้เจาะรูนะเป็นเรื่องของตัวแผงสอดเข้าไปอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องการลดการรั่วอันนี้ผมคิดว่าเป็น 2-3 อย่างซึ่ง บริษัททาง SHERA ก็มีชื่อเสียงในด้านนี้น่าจะเป็นหลักประกันอันดีในการที่จะขายของที่คุณภาพดีติดตั้งดีแล้วก็บริการหลังการขายดีด้วยครับ หลังจากติดตั้งไปเนี่ย ต้องเข้าใจว่าโซล่านี่เราจะใช้ไฟได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย 3นะฮะพอบ่าย 4ก็เริ่มลดลงแล้วนะฮะตำแหน่งที่ติดตั้งเป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง SHERA ให้คอมเมนต์แล้วก็สามารถจะช่วยเราในการวิเคราะห์แล้วก็ติดตำแหน่งที่เหมาะสมได้ อันที่2ก็เป็นเรื่องของการกระจายไฟนะถ้าเราไม่มีระบบโซล่าเราก็ใช้ไฟตามสะดวกเราถึงเมื่อเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยการจัดระบบไฟนะตอนเช้า 8 โมงรดน้ำต้นไม้ 9 โมงซักผ้า 10 โมงเปิดแอร์ตัวที่ 1 พอ 12 โมงต้องเปิดแอร์ตัวที่ 2 พอ 3 โมงแล้วปิดแอร์ตัวที่ 1 ถึงบ่าย 4ปิดตัวที่ 2 เราจะต้องมาจัดวงจรเนี่ยให้สามารถจะใช้ไฟตามรูปแบบของไฟที่เกิดขึ้นจากแผงอาทิตย์นะซึ่งส่วนนี้SHERA ให้คำแนะนำก็มีการบริการหลังการขาย 1 อาทิตย์นะซึ่งมาดูแล้วก็จูนเพื่อจะย้ายสายไฟจากแหล่งต่างๆที่แต่เดิมเนี่ยเขาจะมักจะกระจายโหลดให้เท่ากันก็มาอยู่ในจุดที่ใช้ไฟจากโซล่าได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ประหยัดไฟได้วันหนึ่งโดยเฉลี่ย 30-40% นะฮะจากไฟที่เราใช้วันหนึ่งมันตกก็ตกประมาณสัก 30-40 หน่วยนะน่าจะทำให้คุ้มใน 7 ปีได้อันนี้ก็ทำให้เราสามารถจะประหยัดไฟไปได้ 35% นะอันนี้ก็ทำให้เกิดความคุ้มค่าในการลงทุนได้ดีครับ เนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวหนึ่งเราควรจะเลือกตัวแผงที่ Tier 1 นะซึ่งมีคุณภาพสูงแล้วก็อยู่ได้ยาวนะ ไอ้สองระบบการควบคุมนะฮะก็มีเราสามารถจะติดตามเลยว่าตอนนี้ทำไฟได้เท่าไหร่เพราะแต่ละวันเนี่ยความร้อนก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจะมีข้อมูลที่ค่อนข้าง real time ได้เนี่ยเราก็สามารถจะปรับตัวเองนะให้สามารถจะใช้ไฟจากโซล่าได้เหมาะสม อันที่ 3 ก็เป็นเรื่องของการจัดระบบไฟสำหรับบ้านที่กลางวันไม่มีคนอยู่เลยคงไม่คุ้มที่จะทำเพราะฉะนั้นจะต้องจัดบ้านที่ใช้กิจกรรมในกลางวันนะแล้วก็มีคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรืออย่างเราเนี่ยตอนหลังก็มีเรื่องโควิดนะมีเรื่องแม้แต่เด็กๆเองปัจจุบันก็เรียนออนไลน์มีกิจกรรมกลางวันเยอะโดยช่วงตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 4 เนี่ยก็สามารถจะใช้ระบบตัวโซล่าได้มีประโยชน์สูงสุดบริษัท SHERA ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ แนะนำว่าควรจะปรึกษาเขาเพราะว่าเขาใช้คุณสมบัติของ Tier 1แล้วก็มีระบบควบคุมอัตโนมัติให้ดูแล้วก็มีบริการหลังการขายแล้วก็ maintenance ที่จะให้กับเราเนี่ยก็เป็นช่วงที่ยาวเพื่อเป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดมีรับการเสียหายเขาสามารถจะมาซ่อมได้ทันทีนะนี่ก็เป็นบริษัทอันหนึ่งที่คิดว่าผู้คนควรจะนำไปปรึกษาเขา